สวัสดีครับ มาพบกับรายการ <laughs> วุธกาฬสินธุ์ครับ รายการใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งเปิดได้ ไม่นานนี้นะครับ ก็มี เพลงก็ cover นะครับบางวันก็เพลงก็มีเพลง แต่งอยู่ครับเพลงหนึ่งก็ยังไม่ร้อง <laughs> ไม่ได้ร้องนะครับ แต่งไว้กับ แฟนคนละครึ่งนะครับ ก็ผมทำดนตรีแล้วก็แต่งกันคนละครึ่งเพลง <laughs> มาเอามารวมกันครับ แล้วก็มีเพลงพี่เขาส่งมาให้ด้วยนะครับก็ กำลังฝึกร้องอยู่นะครับค่อยฟังนี่ก็ ถ่ายรายการไปก่อนครับในรายการวุธกาฬสินธุ์ครับ <laughs> วันนี้จะ มาสัมภาษณ์ ศิลปินใหม่นะครับ ที่แอดดี้แล้วก็ อาจารย์ สาธิตของเรานะครับ ก็ เดี๋ยวมา คุยกันครับ
ซุปเปอร์สตาร์เลย
นี่อยู่ ทุ่งนาอาจารย์สาธิตนะครับ จะมา
อืม
กินข้าวยังไม่ได้กินข้าวนะครับเลยมาทำ
กำลังตำอยู่
ไก่นะ <laughs> ไก่อยู่นะครับ เอามาพบกับ ศิลปินครับ ที่
ครับผม
แอดดี้ครับ
สวัสดีครับครับผม
ศิลปินใหม่ล่าสุดครับ
เดี๋ยวฝาก เป็น cover MV นะครับ คนหลงทางของวง Big Ass นะครับ เป็นเพลง MV เองนะครับ เล่นเองเจ็บเองนะครับ โดนตบได้ <laughs> ครั้งแรกครับผม เดี๋ยวผมยังไงผมก็ขอฝากด้วยนะครับผม ตัวนี้ครับ ได้ปะ
MV
ครับผม ตอนนี้กำลัง ตัดต่ออยู่นะครับ ตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่นะครับ เร็วๆนี้น่าจะได้ชมกันครับ ผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องของพี่จอนนี่ มือปราบ Channel นะครับ เร็วๆนี้นะครับ ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมครับเอ็ดดี้นะครับผม พบกับศิลปิน <laughs> ซุปเปอร์สตาร์ของค่ายคนต่อไปครับ สาธิตใต้ต่ำครับผม
เสียงปรบมือด้วยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้
นี่อาจารย์
พาบุตรกาฬสินธุ์ มากินข้าวตรงหน้าผมครับ นายยังกิน
ทำอะไรกินครับอาจารย์
ลาบไก่ ลาบไก่ครับ
ลาบไก่ครับ
ลาบไก่
ไม่กินด้วยกันนะครับพี่น้องครับ <laughs>
มาลาบไก่กินตรงนาผมนะครับ วุธกาฬสินธุ์ มากินข้าวทุ่งนาผม วันนี้ มื้อนี้ โอ้ ผู้สาวที่เกียรติ นี่หนึ่งในผู้งามเนาะ มางามเนาะ ฮะ
จวดอะไรเนาะจวด
ทำไง
มางามอยู่เวลาที่เกียรติ ผมเห็นนะผมหัวใจที่ว่าได้ครับ ฝาก วุธกาฬสินธุ์สานต่อด้วยนะครับ
ครับผม
อาจารย์ฝากผลงานหน่อยครับอาจารย์ครับฝาก
ฝากผลงาน
ผลงานเพลงหน่อย
ครับผม
ของอาจารย์ครับ
ครับ
ฝากผลงานเพลง กองจอง
อืม
กับ ดอกมัดใจด้วยนะครับ
อืม
นี่คือดิบ เป็นการมาอยู่ ลามินจนแยกอาวุธกาฬสินธุ์ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
นี่ ฝากเพลง มาตราของบุตรด้วยนะครับ
ผม
ครับ
เอาไปประสานต่อ
จัดเลยโอเค
เอาพี่
ครับ
วูดดี้ส่งท้ายสัก
ไม่ได้พูด
นิดนึงครับ พี่
โอเคครับครับครับผมโอเคครับสวัสดีครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากนะครับ ตอนนี้กำลังตัดต่อ MV คนหลงทางนะครับของวง Big Ass อยู่นะครับเป็น cover MV นะครับผมเล่นเองเจ็บเองนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องแล้วก็ FC ของวุธกาฬสินธุ์ด้วยนะครับของค่ายจอห์นนี่มิวสิกทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับครับผม
เบี้ย
ครับ <laughs> รายการวูดดี้นะครับมาพบกับ ศิลปินใหญ่นะครับ <laughs> อาจารย์สาธิตแล้วก็ พี่เอ็ดดี้นะครับศิลปิน นะครับ นี่ก็ ในท้ายนะครับเนาะก็ฝากไปด้วยนะครับฝาก ทำค่ายนะครับที่จอห์นนี่มิวสิกนะครับค่ายใหม่นะครับก็ ฝาก ทุก ศิลปินทางค่ายนะครับ ฝากไว้ใน หัวใจพี่น้องด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็เพลงของวุธกาฬสินธุ์ <laughs> เพลงกันบ่อยู่นะครับ
เป็นกำลังใจ
กับอาจารย์รามินนะครับ ก็ใหม่ล่าสุดนะครับของทางค่ายก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้นำนะครับพี่น้องครับ ได้มีโอกาสนะครับพบกับพี่น้องนะครับ ก็ตอนนี้ก็ซ้อมเพลงเรื่อยๆครับก็ซ้อมอยู่ครับ
ซ้อมคอเป็นบางโอกาส
ก็ ยัง <laughs> <laughs> ก็อยากพบเจอกับพี่น้องนะครับ ก็อีกสักครู่นะครับ ไม่นานนะครับ นี่ก็มากินข้าวหน้าอาจารย์สาธิตนะครับ เดี๋ยวกำลังเพิ่นเฮ็ดต้มไก่ <laughs> ลาบไก่นะครับ ก็
โอเคโอเค
ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ
โอเค 7 นาทีละ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายก็ให้พี่น้องทุกคนนะครับ มีความสุขทุกคนนะครับ ฟังเดี๋ยวได้ทำผลงานดีๆนะครับ มาให้พี่น้องได้รับฟังรับชมนะครับ ก็รายการวุธกาฬสินธุ์นะครับ ก็ <laughs> ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับให้พี่น้องโชคดีปลอดภัยทุกคนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ